เช็ดปากหน่อยไปกันโอ้โหดีใจมากเลยนะครับนานๆทีจะได้มาร้องเพลงนะฮะปกติก็ดูเขาร้องเพลงนะครับดูดูใครเหรอฮะอยากให้เป็นใครล่ะครับอยากให้พูดถึงใครเหรอครับฝั่งนี้นะฮะรู้เลยอะไรนะฮะเย้ ยังไงบ้างครัังไงบางครับัวันนะี Ma mm ้ก hmm. ็ดีใจมากนะครับวันนี้ก็ได้มาร้องถึงสี่เพลงเลยนะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะคะที่จ้างผมมาร้องเพลงนะครับผมขอบคุณมากนะครับก็วันนี้ดีใจมากนะครับเป็นวันนี้ถือว่าเป็นวันคริสต์มาสหรือเปล่ามียังคริสต์มาสอีกนะครับทีนี้จะไปฉลองที่ไหนบ้างครับมีไหมครับบ้านบ้านบ้าลนะบ้านผมเหรอครับกาลสินนะ ไม่มีหรอไม่มีใครไปไหนเลยนะครับไปใช่ไหมฮะไปไหนครับไ,ไปหาสุน,นัขที่บ้านผมนะครับสุน,นัขที่บ้านผมชื่อชิโร่นะฮะถ้าใครตามไปโอนกแกมผมนะคใครยังไม่ตามไปตามได้นะฮะตอนนี้ยอดยอดฟลอร์ยังน้อยอยู่สามร้อยกว่าคนนะไปช่วยฟอลให้หน่อยนะฮะก็อะไรนะครับอะไรนะฮะเมื่อกี้ใครพูดเรื่องงานว่ง นะว่าว่าอะไรนะครับเอ,อิร์ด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 คนไหนชื่อเอิร์ดนะครับเอ,อิร์ดครับเอ,อิร์ดครับไปไหนครับเอิร์ดเอิร์ดวันนี้ไม่ไปหากระชาเหรอครับไม่รู้นะเมื่อกี้เขาบอกว่าชื่อเอิร์ดนะเล่นกันเองแล้วนะไม่สนแล้วนะฝั่งนี้มีไหมครับฝั่งนี้นะใครครับฝั่งนู้น อ่าไม่มีไม่มีไม่ไปนะมีไหมทั้งหน้ามีไหมครับทั้งหน้าฟังไทยไม่รู้เรื่องนะครับมาจากจีนใช่ไหมครับมาจากจีนใช่ไหมฮะอ่าไม่ใช่อีกนะคฮะอะไรครับนี่เฮาอ่านี่เฮามาอ่าก็แค่นี้แหละนะครับบอกเหมือนเฮาใช่ไหมฮะอะไรครับบอกไอหนีนะฮะ เอาล้วครับผมใครเก่งจีนช่วยผมด้วยนะฮะอะไร,รคุยเลอ่ออะไรเรนี่ยนะฮะบ้านผมเรียกควายนะฮะค่อยๆเลยฮะโอ้ยขอโทษนะครับเอ่อโทษทีนะ,ะติดสำเนียงมานะะเนี่ยฮะเมื่อกี้ใครถ่ายอยู่พี่อ,ออกกาศนะครับผม,เ,มเดี๋ยวผมโดนเสิร์ฟก็ไรเดียเดี๋ยวจะคุยเยอะเลยเดี๋ยวร้องเพลงดีกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งคุยไม่ค่อยเก่งบางคนคุยไม่ค่อยเก่งจริงๆ นะครับส right, ังเกตได้ผลละครที่ได้รับคือแบบจะเป็นบทพูดน้อยตลอดนะอะไรครับตังนี้อะไรนะเมื่อกี้พูดใครพูดนะครับใหม่อันใหม่อะไรนะอันใหม่แจ็คแมนที่คือไงครับแจ็คแมทวันนี้วันนี้จะไปหาใครครับก็เซเว่นเหรอครับเขากลับไปแล้วนะครับอะไรฮะลุ้นๆแบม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  ติ๊ตติ๊ตอะไรเพลงเขาอะอยู่นี่มีเต็เต่าเต่านะฮะเต่าเต่าเต่าไว้ก่อนนะครับผมเล่นต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปเรื่อยนะเดี๋ยวคนข้างหน้าจะไม่เข้าใจนะครับผมคอมเมนต์ก็จะแบบคุยเลยกันก็คือแบบผมก็คุยแฟนคลับจากคนละเรื่องกันนะฮะผมเขาถามมาเรื่องหนึ่งผมตอบอีกเรื่องหนึ่งนี่คือการสื่อสารระหว่างภาษาใจนี่ละกันใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะใจเย็นๆใจเย็น ยันรุ่นเทพเบียร์อยู่ฝั่งนี้รุ่นแล่เบียดอยู่ฝั่งนี้รุ่นซีเนียยกหน้าแล้วนี่ขอโทษนะอะไรนะครับอันนี้อันนี้ต่างประเทศช h i n e นะฮะครับผมมีหางมีหางพูดได้แค่นี้จริงมีหาวกับหิวข้าวอ่ะหิวข้าวพูดอะไรนะไหนบอกไม่พูดเลยไหนบอกร้องเพลงอย่างเดียวหิวข้าวยิ้มเถอะหิวข้าวหิวข้าวหัวไอ้นี่แหละหัวไอ้หนี ขอาไปเรียนแป๊บหนึ่งนะครับได้ได้ได้ต้องไปเรียนแล้วมีใครเก่งกว่าตัดจีิงไหมครับอะไรนะครับไม่น่าติดสุดอะไรนะครับอย่าเลยเกรงใจงานนิดนึงนะฮะยังเหลือต้องสองเพลงนะโอเคไหมฟังเพลงกันดีกว่าฟองเพลงกันดีกว่าเนอะช่วยกันร้องด้วยเนอะไปร้องเพลงฟังเพลงหนึ่งครับผม เด็กแพงขึ้นมาเขาก็ดูเองไปร้องเอง